ปาดวางแซ่บวางนัวแล้วบาดนี้ คนใส่น้ำปลาแดกเด้อครับเด้อ
จองง้อ
เต็มครกเต็มจอง จองจนงอว่าซั้น
อืม
อืมเฮ็ดได้สิกินเบิดบาดนี้ ตัวใหญ่ๆครับ
นี่ นี่
พู้นน่ะ อืม เอาคักๆสูตรคนเนาะบ่แม่นสูตรตำ
อืม โคเลโคเล อุ้ย
ปูม้าบ่
เต็มโคกเลย
<laughs> เต็มครกจนคนบ่ไปครับตัวใหญ่ๆ
คนบ่ไปเลย
ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ โอ้ยแซ่บๆๆๆ
จัดโปรวันแม่ อือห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 ือ นี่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  นี่แดงนัวๆเลยนี่
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล เด้อจ้า มื้อนี้น้องวายน้องวุ้นพ่อดำสิพามากินตำปูม้าเด้อจ้า
ครับมื้อนี้ตำปูม้าตัวใหญ่ๆครับน้องวุ่นน้องวายยกอ่างพี่อ่างน้องเฮา
อืม
โอ้โ
ยกโซ่ยก
นี่จ้
ห
โซ่
า
โอ้ยตัวใหญ่ๆครับ
อุ๊ย
แซ่บๆมื้อนี้ ปูมาแต่ไสน้อครับนี่น้อ
ปูมาจากตลาดจ้า
บ่นึกว่าปูมาตั้งแต่ในหนองสา <laughs> มื้อวานนี่ไปไสครับคือบ่มาวานนี่
กะ
ฝนตกห่ำ
แม่นจ้ะ
<laughs> ฝนตกห่ำครับพี่น้องมื้อวานนี่ฝนแห้งทางบ้านพี่บ้านน้องเฮาตกคือกันอยู่บ่ครับ ตำปูม้านี่ครับ
อุ๊ย พี่น้องเนื้อหลายหลาย
แซ่บๆเนาะ แกมผักแหน่มื้อนี้ แคบหมูถุงใหญ่ๆคือเก่าครับ มากินนำน้องวายขายเลยครับพ่อดำสิจกท่า
แคบหมูเด้อจ้า ถุงหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า
โอ้ถุงใหญ่ๆครับเบิ่งโลหนึ่งครับบ่แม่นน้อยเด้นี่ หรือว่าครึ่งโลก็ขาย
แม่นจ้า
ครึ่งโล
ครึ่ง สองร้อยห้าสิบหรือเปล่า
สองร้อยห้าสิบครับครึ่งโล
แม่นจ้ะ
ส่งทั่วประเทศครับแคบหมูของ บ่าวดำไปเฮ็ดมาทอดมานี่สิเป็นแบบ
กรอบนอก
ติด บ่มีมีเนื้อติดนำครับมันสิบ่แม่นบ่แม่นพองธรรมดาครับพองแบบมีเนื้อมันสิแซ่บกว่าอันที่บ่มีเนื้อนะครับตัวนี้เนาะ
หือ
จ้ะ
น้องวุ้นขายไข่บ่
แม่นจ้า ไข่เด้อจ้า
ขายครับ
หนึ่ง ลูก สิบบาท
ขายเพื่อมื้อวานนำแหน่มื้อวานนี่บ่ได้มา
สองหน่วยซาวเด้อจ้า
อัน
แพง
ทางเพจก็ปิดกั้นเนาะให้พี่น้องแอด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 ไลน์
แอด แอด
ไลน์
ครับ
ไลน์
จ้ะ
แอดไลน์ที่ว่าส่งเข้าไปให้นะครับคลิกเข้าไปเลย เพจปิดกั้นบ่แม่นว่าตอบช้าได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ครับ มีติดเนื้อแซ่บๆมื้อนี้ใส่เลยครับน้ำลายไหลแล้วเพิ่นว่า
ขายไข่ก็ทันได้สิแล้ว
อืม
เอ้า <laughs> ขายซั่น
ครับ แผงหนึ่งห้าร้อยเด้อจ้า
เฮ้ย
อุ๊ย แพงแท้
ถุงใหญ่ๆ
แผงหนึ่งสี่
ถุงโลหนึ่งครับนี่ เอาเลยครับขายต่อ
แผงหนึ่งก็สี่ร้อย ห้าสิบ แม่นบ่พ่อดำแผงหนึ่ง
อืมแม่นครับแม่น
หือแผงหนึ่ง
อืมเนื้อ เนื้อพี่น้อง
สี่ร้อยห้าสิบก็บ่แม่น ต้องประมาณสี่ร้อยบาท
เนื้อจ้ะ แซ่บ
สิได้ขายบ่ขายแหล้ว
เอาเลยครับจัดแซ่บๆเพื่อมื้อวานนำเนาะมื้อวานได้กินน้อยเดียวหนึ่งฝนตกห่ำเลยบ่ได้บ่ได้ลงให้พี่ให้น้องเราเบิ่งครับ ได้เป็นแบบแบบสุกมื้อนี้
อืม
อืม
แซ่บ
กินตัวยังไงเพิ่นเล่นน้องหุ่นก็ได้
อืมหมูนี่ได้ตัวใหญ่เลยครับ
อื้อฮือ
อืม
อืม
อื้อหือ
น้ำลายไหลเลย
บ่แม่นน้ำลายดอก
พูดพ่อดำกินเนื้อมันยัง
นั่งครับ
แซ่บได้
เอาเลยครับได้เป็นเมนูสุกเด้อครับเด้อมื้อนี้มื้อนั้นกินดิบเพิ่นว่าจะพาลูกกินดิบหลายว่าซั่นกินดิบบ่แม่นก้อยกุ้งแล้วเด้ครับ
อืม
อันสุกกับอันดิบได้แซ่บกว่ากันครับ
น้องหุ่นว่าอันสุกจ้ะ
โหระพาหอมครับ
น้องว่าว่ามันก็แซ่บทั้งสองพ่อดำ
แกมผักนำเฮามื้อนี้แคบหมูกำลังฮอตฮิตกำลังขายดีครับขอบคุณพี่น้องหลายๆ
ขอบคุณหลายๆเพิ่งสั่งมาจากคนเหรอ
หลายคนแล้ว
ร้อยคนมา
อือยังบ่ทันฮอดร้อยคนดอก
อื้อฮือ
หวานเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นจ้ะ
ไผที่อยู่สปป.ลาวกะสิบอกว่าสบายดีอยู่บ่จ้า อยู่พู้นน่ะ
อืม
เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยบ่เพิ่นบ่เห็นลงคลิปเมื่อวานนี้ครับเพิ่นโทรมาถามว่า
โทรมาถามเลยจ้ะ
อืมกาบใหญ่ๆเนื้อหลายๆ
นี่พ่อดำอยากซิมอะ
เอาเลยครับ
กล้ามใหญ่มันกินได้แม่นบ่
มันสิมีเนื้อข้างในไหมว่าแต่ว่าแบบสุกนี่พลอยเนาะ
แม่นจ้ะ
คักแล้วบ่เอาๆๆๆกับปูแดนบ่เอาตัวใหม่ครับ
อื้อปูปักมือ
ฟังเสียงได้เลยพี่น้อง
ใหม่สดทุกวันเพราะว่าน้องนกเป็นคนทำ
ไปได้เสียงหยัง
กรอบครับ
อยากสิบอกว่า ถ้ามีติดเนื้อหรือติดมันนำนะ
อืม
ไผได้นะแซ่บที่สุดเด้อจ้า
ติดเหนือเนาะ
ติดเนื้อติดมันนำ
เฮ็ดได้หลายเมนูอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพ่อดำสิเฮ็ดให้เบิ่ง มือใหม่ก่อน
กินกับหยังก็แซ่บ
มา
อืม บ่มีแนวกินบ่ เปิดออกมา โอ๊ย แคบหมู แคบหมูไผขายนี่ <laughs> ช่องฮักนก ชาแนล เด้อจ้าขาย
เนาะ
แม่นจ้ะ
กินเล่นๆก็แซ่บเนาะพ่อดำเนาะ
แม่น ซี้นแห้งนั่นฝนตก ซี้นบ่แห้งเลย
เป็นซี้นหยังบัดนี้
<laughs> ก็เลยเป็นแคบหมู
โอ้ย อือ พ่อดำ มีพี่น้องถามว่า น้องวุ้นเว้าหลายบ่ขี้คร้าน เอ๊ะ
อืม
บ่เมื่อยเว้าบ่ พ่อดำว่าน้องวุ้นตอบว่าแนวใด
ตอบว่า
บ่เมื่อยจ้า <laughs> ก็บ่เมื่อยแหละเนาะ ก็กินน้ำนำ
ให้เพิ่นนั่งเว้าเลยครับพ่อดำสิเป็นผู้กิน นั่น <laughs> จับเอาตัวใหญ่ไว้แท้ <laughs> แบบสุกก็แซ่บเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้พ่อดำนึ่งเอาหรือว่าพ่อดำเฮ็ดแนวใดจ๊ะ
นึ่งครับนึ่งแล้วมาตำครับบ่แม่นตำนึ่งแล้วมาคน <laughs> เฮ็ดให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง
จิ้มกับน้ำปลาแดก กรอบทะลุจอ
แซ่บ แซ่บกว่ากระปูเนาะ
แม่นจ้ะ
เชื่อได้ครับ
เว้าอีหลี
เนื้อก็หลายกว่ากะปูนำเนาะพ่อดำ
แม่น เนื้อแทบ แทบสิบ่มี เอ่อ อัน
อือเนื้อ
อันนี้อย่างเดียวนะ
กินได้บ่เปิดบ่เบื่อครับ นึ่งข้าวร้อนๆยามมื้อเช้านี่แถมกลับเลย
อุ๊ย เนื้อ
อืม
เนื้อในขามันก็มี
มีเบิดครับระวังแต่น้ำมันปัก หนึ่งกินเนื้อเพื่อก่อน
ตอนแรกก็บ่รู้ดอก ว่าในขามันมีเนื้อ
ดูดเอา
ถูกใจคนจ่อย
ครับประเภทตำแกมผักหลายๆแล้วเด้อ เดี๋ยวพ่อดำสิกินผักเผื่อครับมัน
ผักหยังพ่อดำ
โหระพา
โหระพา
อืม โหระพาหอม แม่ค้าใจดีครับ ลดราคาให้เหลือตัวละสิบบาทเพิ่นว่า
อี
อืม
อืม
บ่พร้อม
ตัวละสิบบาทครับบ่แพง
จักบาทนี่พ่อดำ
ร้อยเดียว คันแม่นว่าเป็นเงินลาวก็สิประมาณ สามสิบพันกีบ เพิ่นว่าดอก สามสิบพันกีบเพิ่นว่า
น้องวุ้นบ่เคยรู้มาก่อน ไผสิอยู่ลาวก็ บอกแหน่เด้อจ้ะ
โอ้ย คำใหญ่ๆแคบหมูก็ได้ ของมันใหม่มันสดกรอบ หอมเนาะบ่สาบเพราะว่าใส่น้ำมันใหม่ตลอด
คนจ่อย <coughs> แซ่บแรงอยู่บ่ คือบ่เห็นเว้าจัก
ตำใส่กับบักถั่วนำเนาะพ่อดำเนาะ
แม่น คนจ่อยแซ่บครับมื้อนี้คนอ้วนก็แซ่บแต่ว่าคนจ่อยกินเบิดปลาคนอ้วน ไผสากินบ่ทันหมู่ครับมื้อนี้ เพราะว่ามันแซ่บแรงเนาะ
อืม
พาลงทะเล
อ
อื้อืหือ
ม มีไข่มานำ
โชคดีเนาะ
ชนะ
อืม อยากกินนำเด้
บ่ได้
ของพ่อดำบ่มีไข่แล้วครับ เนื้อหลายเนาะ
อื้อหือ
ว่าแต่ว่าป่นกินคือกับปูนาบ้านเฮาบ่ได้บ่เนาะ
น่าสิได้นะพ่อดำ ปิ้งกินดิ อยากปิ้งกินเด้
ปิ้งจ้ำแจ่วบ่
แม่นจ้ะ แคบหมูเบิดแล้วได้บัดนี้
บ่มีข้าวก็กินแต่ผักหลายๆแม่นบ่
แม่นจ้ะ
มื้อวานบ่ได้มาคิดฮอดเนาะ คิดฮอดพี่น้อง
แต่พี่น้องได้กินฮอดน้องวุ้นอยู่บ่ ถ้าคิดฮอดก็
กดไลก์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า
แล้วก็ซื้อแคบหมูซอยนำเด้อจ้า
แล้วก็อย่าลืมสมัครกะลงนำเด้อจ้า
อย่าลืมไปตีกลองเพลในวัดเด้อจ้า
ว่าแต่ลมไปไสเนาะบัดนี้
เอิ้นลมมาติพ่อดำ
อืมผีไข่มันครับ
อื้อหือ
อืม ไข่ครับ หาบ่หลาย <laughs> เอาไว้ไกลบ่ได้เด้อครับมดสิกัด ฮ้วยมดลักกินแคบหมูแล้ว
อืม
<laughs> เสื่องไว้มดลักกินซ้ำ กินบ่ทันเบิดไผ เอาใส่แซ่บๆเฮาเผื่อมื้อวานนี้นำ นี่ นี่ไง ใส่น้ำปลาแดกเนาะตำตำแคบหมูเนาะ
มื้อหน้าเอาแคบหมูมากินแบบเปล่าๆเลยเด้อพ่อดำ
กับข้าวร้อนๆบ่
แม่นแซ่บคักพี่น้องอยากกินนำแท้
เนาะ
บางคนเพิ่นก็บ่มักกินข้าวก็มากินแคบหมูก็ได้เด้อจ้า กินแทนข้าวได้
บอกว่าถุงหนึ่งนี่อิ่มแทนข้าวปั้นหนึ่งได้
อันนี้เอาไว้นี่เด้อ บ่มีไข่เลย มีเป็นบางตัวเนาะ
แม่นจ้ะ
เก็บลงหลาย หมดที่เจาะ
ไข่จ้ะ
เป็นหยังไข่ อืม กินแล้วครับ พอดำยันหมด
ไข่ ไข่นี่สิมันๆเนาะพ่อดำเนาะ
กินเบิดปลาน้องวุ่นน้องวายก่อน เอาลงใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยครับ อืมเข้ากันคัก
ไผที่ยำแคบหมูได้ก็ถือว่าดี
ซื้อไปแล้วบ่กรอบเนาะยินดีคืนเงินแม่นบ่ รับประกันเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
<laughs> อืม จัดหนักจัดเต็มอีหลี <laughs> ถาดใหญ่ๆอิ่มอยู่บ่
อิ่มได้พ่อดำ
อิ่มอยู่ติ
พ่อดำบ่อิ่มซะบ่
อืม กองเปลือกลุมแน่นเลยครับ <laughs> เหลือแต่เปลือกมันบ่ อืม ตัวใหญ่เนาะ ตัวละสิบบาทพอซื้อกินเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อใหม่สิไปอุดหนุนอีกเด้อครับเด้อ <laughs>
อืม พ่อดำ
หือ
ถ้าพ่อดำขายแคบหมูได้จักร้อยคนนี่สิเฮ็ดหยังกิน
โอ้ เลี้ยงหมูหันพู้นแหล้ว
อืม งั้นพี่น้องคะพี่น้องอยากเห็นน้องวุ้นน้องวายกับพ่อดำกินหมูหันพี่น้องก็ต้องมาซื้อช่วยเด้อจ้า
ก็ แม่นเด้อจ้ะ ซื้อช่วยดู๋ดู๋เด้อจ้า
เนาะ อืมหมูคือบ่กินวะ ตัวใหญ่ๆเลย
กรอบนอกนุ่มใน แม่นบ่แคบหมูนี่
อืม กรอบตลอด
<coughs> เอานุ่มในก็คือนุ่มเนื้อมันไง
เงาะ
อื
<laughs>
ม
เอาตามเพิ่นว่าแหละครับเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้กิน เนาะ กรอบนอกนุ่มในว่าซ่าน
ว่าซั้น
<laughs>
<coughs>
อิ่มบ่ครับ
อิ่มจ้ะ
อืม อิ่มกะขายไข่เลยเฮา
อืม
ขายแคบหมูรอบปิดท้าย
ขายก่อนเลยเอื้อบาย
แคบหมูเด้อจ้า แคบหมูโลหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้า
เบิดบ่ เครื่องโลครับเครื่องโลเครื่องโลนำ
ครึ่งโล ครึ่งโลน่ะสองร้อยห้าสิบบาทเด้อจ้า
เครื่องโลนี่จะขีดเนาะ เครื่องโลห้าขีดครับ <laughs>
ขายไข่แล้วบ่บัดนี้
แม่นแล้วฮอดยามขายไข่แหละ
ไข่ ไข่ลูกเป็ดเด้อจ้า สองหน่วยซาวบาท แม่นบ่พ่อดำ
แม่นครับแม่น
แผงหนึ่งห้าร้อย
อืมแพงโพด
แพง อู้ แพงแท้ ลดให้ก็ได้จ้า
อืม
สี่ร้อยบาท
เอ้ยลดอีกบ่ได้บ่อีกจักหน่อยอีกจักหน่อย
บ่ บ่ได้
โอ้ต่อให้เลยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าซั่น
บ่ได้อีหลี
เฮ้ย แคบหมูกิโลหนึ่งเอามากินสามคนย่างเป็นกระสอบคือเก่าครับเนาะ
แม่นจ้ะ
พ่อดำกับน้องบุญน้องวายส่งให้ก็เป็นกระสอบนั่นนี่เลยครับกระสอบนี้มีหนึ่งกิโลกรัมขายเพียงสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ซอยอุดหนุนเนาะ
จ้ะ
จ้า
เมื่อนี้ก็สิเมื่อแพ็ค แคบหมูแพ็คไข่จัดส่งให้พี่ให้น้องเฮาผู้เพิ่นซื้อซอยเดี๋ยวนี้ช่วงนี้เพจมันปิดกันเนาะก็ให้พี่น้องนะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
แอด
แอด LINE
แอดทางไลน์ครับ
อวยพรให้พี่น้องนำแหมพ่อดำ
อือ
เอา ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บจะได้ความจนอย่ามีเนาะโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าสุเป็นครับไผเป็นก็ขอให้เศร้าไวๆไผที่บ่ร่ำบ่รวยก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันดอกครับสาธุสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
จ้า